มาอัดคลิปกันเลยนะครับเรามากดกันดีกว่า
สรุปปิโป้หลุด
เอาอัดตูดเหรออัดตูดเหรอสรุปอัดตูดเหรอ
กูอัดคลิปเว้ย
อัดตูดอัดตูด
อัดตูด อัดตูด
เดี๋ยวกูตีหน้า
อัดตูด
ปิโป้หลุด
อัดตูด
เดี๋ยวโดนตูดตีหน้า
ไอ้บ้าไม่หยุดกูจะรีเกมมาโยก
อ๋อลืม
เฮ้ยกูโหลดไม่เสร็จ
แต่เวลาอัดอะอัด
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ไก่หลุดไก่หลุด
เคียวบี
ไก่หลุดไม่เกี่ยวเหมือนกัน
ไปไก่หลุดไปไก่หลุดไม่เกี่ยว
ไก่หลุดไป
ไก่หลุดไป
เราวางไก่
เย้
เราไปแล้ว
ไอ้หลุดจริงๆด้วย
เราจะได้ไม่ต้องอัดคลิปความไก่ของคิวบี
ต้มแรกปืนหน่อยดิเฮียอะไรวะ
แล้วกูจะได้ไม่ด่าผ่านคลิป
ทำไม
ปื้มหนูมาเดินเล่นใช่ไหมลูก
พัดที่ไรธนพลหลุดตลอดเลย
หนูมาเดินเล่นใช่ไหมลูกปื้ม
เวลาคลิปธนพลต้องหลุดนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องมาเดินชมครับชมว่า
อ้วนอ้วนเอ้ย อ้วน
เอ็ดกูเกหังดิพ่อเอาเข้า
สุกี้ดาวหลังมาระวังนะ
มันวางซีไฟอ่ะ
ระวังเจอคนสวย
มึงอัดคลิปอยู่ปะเนี่ยมึงอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อาจจะ
อาจจะ
อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
ไอ้
ว่าแล้ว
ไปทำไมวะไม่โดนอ่ะ
เด็กดอกเลือกสีไฟ
เดี๋ยวเราดูหลังให้
เอาเยอะ
โอ้แตกโอ้แตกไอ้สัตว์สองตัวหน้าเอง วาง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 บอกวาง
ยิงซุย ยิงซุยครับสองหัวเฉย สอง
พี่โป้เชียร์ช็อต
เฮดช็อต
เคลียร์แท็กบนเคลียร์แท็กบน
เฮ้ยคอนดอมแย่งกู
เคแท็กอะไรอะ L
เคแท็ก
L
พี่
R W P ก่อน
หลังเอมั้ง
L รถ
แทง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 
น้ำมันคือระเบิดมันเข้าเร็วจังรอบนี้
ก็บอกแล้วให้กูรีเกมก่อน
เออมันเข้าเร็วนะ
กลางให้บอกหลังเอ
กูบอก
You going to die โอเค
มึงอะ
โอ้
อ้าว
เย้เท่ไอ้ปื้มโหด
แม่ ไก่น้อยมหัศจรรย์
ปื้มโหดนะครับ
ไก่น้อยมาจัด
ใช่ครับ
สุกิตตายคนเดียวนะสุกิตนะ
เน็ตเคเพื่อนกัน
ไม่ได้เล่นนานนะเดี๋ยวปื้ม
บริษัทเจอสองตัว
โอ้โอ้เมื่อกี้กระตุก
ไปบีบ้างไหมไปเออย่างเดียวมันรู้หมดอะ
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 เราหน่วยบีเราหน่วย
แล้วกู
ตาหน้าบี
ทำเอเราหน่วยทำเอ
เล่นแบบไม่มีหลักการแรงนั้นผมจะไปไหนผมก็ไป
ให้ฟิวเข้าไปตายก่อน
มึงกดทำไมทีไฟอะ
บึ้ม
ไอเด็กดอก ไอชิโก้
เอาก็ยิง
โทษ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 
ไอเด็กดอก
หน้าเอมี
ดันเดินมารับดันเดินมารับอีก
หน้าเอครับ
อ้าวไม่มีใครมาช่วยกูอีกดีจุงเบย
ช่วยแล้ว
Sorry baby อีบิโก
เอาไอ้เหี้ย
พี่โกแตก
มันค้างก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบสิครับหลบสิครับ
เหลือสองสาว เหลือสาวเดียว
สองสาวเซรามูน
อะไรวะ
อ้าว
สองสาวเซรามูน
อะไรวะ ทำไมมันแหลกวะ
ต้องระวังเข้าหลังเอนะ
เซรามูนขาด
มาแล้วครับ
นี่
ยังไงครับโอ้ยไปแล้วนะครับ
ไงหลังเอหลังเอ
เซรามูนเซรามูน
ไงล่ะพลังของถุงยาง
เซรามูนเซรามูน
คอนดอมแฟรี่
อ้าว
เอาค้าง
เอาสิ
เอายังไม่ได้วางเหรอ
อ๋อค้างเหรอ
ไม่ค้างแล้ว
เจ๊วางดิ
เอาเหรอ
ขวาซ้ายมาซ้ายมา
มาแล้วได้
เฮ้ย
เกต
นานหน้ากาก
ล่าไงล่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
ช่วยชีวิตเขาไว้นะครับ
การแค่ของเรา
ไม่รู้นะครับ Happy New Year Happy New Year เมืองไทยนะ
เอาแล้วใคร หลุดเนี่ย
ไก่
ครับ
อ๋อคิดหรือบีหลุด
ระเบีย
สงกรานต์กูลืม
ว่าไก่หลุดไง
วันนี้วันที่
อ๋อ
ใครหลุด
14 นะครับ
บีพลอยบีพลอยหลุดบีพลอยหลุด
กูยังไม่ได้เล่นน้ำนะครับ14กูยังไม่ได้เล่น
บีพลอย
พองปีพอง
น้ำเลย
บีพลอย
อ้าวมันเปิดพกเลยเหรอกูเพิ่งดู
อ้าวกูลืมปิด
เฮียลืมปิด
อุ้ยล่วง ตายเลยสัตว์
เล่นรอเหรอลูก เอหลังเออยู่หลังเอมีหลังเอมี
มักกะโรนี
แต่ผมจะไปบีไง
กลางตัวนะ
เยส
หลังเอหนึ่งตัว
มักกะโรนีมาแล้วมักกะโรนี
โอ้ยมันอยู่หน้าเอว่ะ
โอ้ยปืนปลอมตั้งแต่
อยู่กัน 3-4 ตัวเลยอ่ะใครมีโดบ้าง
ถ้วยไหม ไม่มีหวัง
เฮ้ยวางเลยนะวางเลยนะ
วางเลยวางเลย
วางดิวาง
เออ
วางเลยวางเลยส้มไม่ดูเอาจริง
โอ้รีบตายแล้วรีบตายแล้ว
ห้องไม้ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็วห้องแอลเนี่ย
โอ้
ห้องไม้ดิ ไม่ไหว
เอาดี
เอาลาดกู
ไม่ได้ลาดตุกิตลาดเรา
ตอนนี้อยู่เอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วเกิดเปิด
ปุ้มปุ้มปุ้มยิงปุ้มอ่ะปุ้มตาย
กูแทงเข้าไปแล้วกูแทงเข้าไปแล้วกูแทงเข้าไปแล้ว
แหลกเว้ย แม่ง
กูแทงเข้าไปแล้ว
เนี่ยอุตส่าห์ยิงกดให้ขอบคุณยังเนี่ย
แทงเข้าไปแล้วครับยังไงครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยให้สามบ้างนำได้ไง
พองพี่พองพี่พอง
ให้สามบ้างนำได้ไง
พองพี่พอง
อะไรใครตัวพอง
บีผ่อง
อะไรใครตัวพอง
เฮ้ยเหมือนจะแหลกๆแฮะเราซื้อปืนไม่ได้
เออทำไมกูแหลกวะ
ยิงปืนไม่ได้ก็
ตับไปแล้วหนึ่งตัว
แม่งฟ้าแฟดพวกกันเอง
ปืนบังไง
เอ้า
เอออะไรวะ
สุกิจเป็นไรอะตายต่อหน้าเลย
ทำไมหลบแล้วกูตายวะ กูหลบพ้นแล้วอะทำไมหลบไม่พ้นอะ
ห้องไม้ครับ
เอ้า
อ้าวโดนไปเต็มเต็มหนึ่งหัวแล้วครับ
ฐาน
ไม่ต้องไปดิ
น้องเอมีไหมเฮีย
เดินมาก็บินสิครับพี่
แต่คนยังทักพี่โป้ว่าให้ยิงห่างแล้วก็ยิงห่างแล้วตายมันจะฮากว่านะเว้ย
อุ้ย ไก่
เอาก็เดินมาตัดหน้ากูอะ
ไปวาง
พี่ตาหน้าขอใช้อักหน่อยดิ
เล่นอักมั่งดีกว่าเฮ้ยพี่โป้แล้วอักกับเยอะ ตั้งเหรอไม่เป็นไร
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยอีปื้ม
โอ้ยกำ อัดคลิป
หลังเอสองตัวเราเห็นอยู่เมื่อกี้นะ
อัดจริงปะเนี่ย
อัดดิ
อ่านแบบเจ็บๆอ่ะต้องอ่านแบบเจ็บๆอ่านไม่เจ็บไม่ได้เลย
เอามึงอัดจริงเหรอ กูไม่รู้มึงอัดกูคิดว่ามึงอัดปลอมไอ้สัตว์
อย่ายิงไรเจ๊จะยิงแพงทำไมเจ๊จะยิงกระแพงทำไม
กำ
อุ้ยเจ๊
เหลือเพียงหนึ่งสาวนะฮะ
เจ๊หลบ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 เลยเจ๊
เลเวลหนึ่งสาวเซเลอร์มูน
คอนดอม
แม่งสอง
คอนดอม
จะ 5-0ไหมครับ
ตัว
ถุงยาง
ช็อตนี้นะครับจะ 4-0 ไหมครับ
ส้มห่วงส้มห่วงไปก่อน
โอ้สบายแล้ว
ถุงยางแค่สบายดี
ไหน เย้ชนะแล้ว
อ้า
เจ๊ได้ เอาสองคิวเอาสองคิวนาน
ไปแล้วนะครับ
ถุงยางแห่งอะไรอยู่
1 นาที 1วินาทีกับอีก69
เย้
วิ
ถุงยางแห่ง SamuraiTeamwork
เฮ้ย
มันยิงอะไร
ถุงยางแห่ง SamuraiTeamwork
มันยิงอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวดูมือคิดเล่นอาครับผม
ถุงยางแห่ง SamuraiTeamwork
เฮ้ยกูก็มือคิดเล่นอาร์คนะเว้ย
แล้วก็มือคิดเล่นคิด
กูก็มือ
ไม่เราจะเล่นอาร์คแบบนั้นเราเป็นคิด
โอ้ ย เฮียยิงอะไรอ่ะ
กูก็มือคนจะเล่น PB สินะ
ห้องไม้
โอ้ยมีคนโดบด้วย
แต่กดทีไฟก็ไม่ได้แดกอะ
ห้องไม้นี่คือ
ต้องไปเลยไปดูให้
ไม่
เพิ่มไปลูก
วางบี
ไปดู วางดิไม่วางวะ
อยากคิวอ่ะ
อย่าคิวโม
ปื้มกลับไป
โอ้โหดจังวะ
ไม่ได้โหดนายอ้วน
เมื่อกี้ได้อัก headshot ครับ headshot
อ้วนทำไม
อีอ้วน
เฮ้ยเหลาเลยสกิดเหลาเลยเหลาเลย
เราเลยต้องสามตัว
เราเลยอะไรเลยทั้ง3ตัว
ขอสามตัว
ต้อง L
มองจอสกิดอยู่มองไม่เห็น
นั่น
แล้วสวัสดีพี่น้องสวัสดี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 
เอ้ย
เหลาเหลาเหลา
เราไปแย่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้า
กระโดด
ท่านเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เอ้ย
ไม่ต้อง